สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดกะเพราเนื้อสู่กินเนาะครับ <coughs> กะเพราก็เหี่ยวแล้วซื้อมาแต่บ้าน หั่นเนื้อก่อนเลยอันดับแรก เนื้องามๆเลยครับประมาณนี้ซื้อมาร้อยหนึ่ง จะทำเมนูกะเพราเนื้อ หั่นเป็นชิ้น พอดีคำครับ เนื้องามเมื่อวานนะ ไปตลาดเร็วได้ เนื้อมาใหม่ๆเลย ผู้ใดบ่กินเนื้อหรือว่า บ่มักเนื้อขออภัยด้วยเด้อครับ มีดก็คมได้ใจ เฮ็ดแบบ เมนูง่ายๆครับบ่ยาก กะเพราเนื้อ ใส่วัตถุดิบตามมีตามเกิด <coughs> โอ้ได้หลายเติบอยู่เลยล่ะ เฮ็ดใหญ่หลายก็หยาบเนาะครับ ชิ้นน้อยๆเอา ติดมันนิดนึงก็แซ่บ ไผมีเมนู มีเมนูดีๆเด็ดๆก็แนะนำได้เด้อครับ สำหรับเมนูเนื้อเฮ็ดหยัง ได้แหน่แซ่บๆ ใส่กะเพราข้อยคือเหี่ยวแท้วะ ซื้อมาเมื่อวานยัง สดอยู่ ทานคืนเดียวเหี่ยวเบิดแล้ว ตอนนี้ร้านมันหยาบครับเนื้อนี่ ตอนพอดี อีกตอนสุดท้าย เนื้องามแฮง บางๆ หั่นบางๆ แล้วแต่คนมักครับบางหรือหนาก็ จัดไป ของผมก็ประมาณนี้แหละ ดีเสีย เฮ็ดเมนู กะเพราเนื้อส่งพี่มากก่อน ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลง ซุมื้อเนาะครับ เหรียญก็ยังอยู่ห้าสิบกว่าเหรียญคือเก่า <laughs> บ่ขึ้นมานี่สองสามเดือนแล้ว ขึ้นทีละน้อยครับ เดือนละเหรียญสองเหรียญ โบนัสก็บ่ได้ได้เดือนแรกเดือนสองเดือนสามบ่ได้เลยบ่ขึ้น มันบอกว่ากำลังดำเนินการ รอดำเนินการอยู่ ไผเป็นแนวนี้นะครับ สำหรับพี่น้องชาวเลี้ยว หั่นแล้วแล้วเนาะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็สิ เตรียมเครื่อง เอาแบบยาวๆกันไปเลยคลิปนี้ บ่ต้องตัดต่อเลยสดๆ เดี๋ยว สิมีอันนี้ครับ เครื่องปั่นกระเทียมเนาะ พริกกระเทียม มีพริกดิบบ่เนาะ บ่มีพริกดิบใส่พริกแห้งเนาะ พริกดิบบ่มีแล้วครับเบิดละ มีหยังใส่พริกแห้งเอาเลย เผาเนื้อพริกแห้ง สูตรเด็ด ปั่นเอา ถ้าอยากกินกะเพราเนื้อแซ่บๆเลยครับ สำหรับผมขอแนะนำพริกแห้ง สุดยอด สุดยอดที่สุด อะไร แบบนี้ อันนี้แบบอัตโนมือนะครับ มันสิดึงให้เบิ่งมันสิแตกบ่ มันสิแหลกบ่ อืม ได้การอยู่ ทำนี่แหละครับ ผัดกับประมาณนี้แหละ ไม่ต้องแหลกมาก อืม เรียบร้อย ใส่เครื่อง โอ้ ล้างถ้วย ประมาณนี้เลยครับ เครื่องปั่นอัตโนมือของเรา โอ้ เป็นตาเผ็ดแต่บัดนี้ ตอนต่อไปก็กระเทียม เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอาไปถูกหมักเนาะ กระเทียมแล้วแต่ผู้มักนะครับ ใส่หลายก็หอมหลาย เนี่ยซะนั่น ประมาณนี้นะครับ ปั่นเหมือนเดิม นี่เรียบร้อย ซ้ำนี่แหละครับ พอดี ซ้ำนี้พอดี เรียบร้อยแล้วครับ เอา วัตถุดิบ ต่อไปก็ข้างหม้อได้ไหม ข้างหม้อเนาะ หั่นให้เบิ่งดิ พี่น้องเบิ่ง เนื้องามๆ นี่หม้อน้อยนะครับอันนี้ใส่หม้อกระทะ แบบใหญ่ ใส่น้ำมันลงไปก่อน พอแล้วครับ ใส่หลายบ่ได้มันบด สูงๆให้เบิ่งดู ใส่กระเพราเด็ดไว้ก่อน กะเพราสีม่วงเลยครับ เผ็ด กลิ่นหอม ใส่เบิดเลย กำละสิบบาท นี่กำละห้าบาทนะ เมนูง่ายๆครับเฮ็ดกินเองอยู่ห้อง สำหรับคน มักเฮ็ดอาหาร มักเฮ็ดกับข้าวกินเอง ง่ายๆครับบ่ยาก กะเพราเนื้อ หอมกะเพราแล้วบัดนี้ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ โอ้ลืม ลืมแยกกระเทียมกับพริก ลองมาดูครับ เออได้ทีแล้ว คั่วให้มันหอมก่อน สูตร คั่วเครื่องให้มัน ออกสีเหลืองๆจักหน่อย หอมๆ จะเผ็ดบ่ล่ะ บ่เผ็ดปานใดหรอกเนาะ โอ้มาแล้ว เอาเปิดตัวถือควันแล้วครับ เต็มจมูก ถูกการละ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากไล่ เปิดประตูของจะหน่อย อืมสิไหลเลยเนื้อลงครับ สูตรของผมเองเลยนี่ ขัวเนื้อให้มัน หอมๆก่อน ตามน้ำปลาไปแล้ว ใส่น้ำปลาเล็กน้อย ใส่ลงไปอีกครับ อันนี้มันสูตร สูตรไผสูตรมันเนาะ อันนี้สูตร สูตรนี้ก็บ่มีหลักการ อิหยังดอก เฮ็ดตาม ธรรมดา เดี๋ยวใส่เครื่องลงไปครับ ซอสหอยลงไป โอ้โหตายแล้ว โอ้โหเข้มบัว โอ้โหต้องเทออกกิน หลายบท โอ้ยอย่างว่าเข้มล้างออกก่อน โอ้ของแก่ดี ตายตาย แป้งนัวครับ รสดีใส่นิดนึง นิดหน่อย อีกกระดองแข็งแล้ว ใส่หลายดอก ปลาเคียวบ่มีนะครับใส่แม็กกี้จักหน่อยก็ได้วะ เพิ่มรส น้ำตาลเอาน้ำตาลมีตัว ใส่มากหวานก็ใส่หลายนะครับอันนี้ก็ ใส่บ่หลายปานใด โอ้เหนียวแล้ว โอ้ย โอ้น้ำลายขนาดนี้มัน พอดีเลย สดกับข้าวเจ้า ชิมมันก็ได้ครับ อืม เดี๋ยวการแล้ว เหมือนรายการซอสลงไปอีก มันหอย นึกว่าสิ เค็ม ใส่ไปอีกได้ อืม พอดีเลย ประมาณนี้เนาะครับ สำหรับเมนู กะเพราเนื้อเอา นี่ ฉ่ำๆไปเลย ใบกะเพราลง จบ เสียบแล้วครับปิดหม้อ ร้อย เป็นไดบัดนี้เป็นตากินบ่ ข้าวเหนียวร้อนๆเอ้ยข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆบัดนี้ นะครับสีน่ากินบ่ ข้าวสวยร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟครับ